ซ้ายหัน หมู่ ศรีอินทราทิพย์จัดแถว นิ่ง วัทยาวุฒิ หมู่ศรีอินทราทิพย์พร้อมในการทดสอบแล้วครับผม เรียบอาวุธ รวมอาวุธ ด้านหลัง
อ่าดวงด้านหลังเลยครับ
ตามระเบียบพัก
สำหรับฐานนี้นะครับเรามีอุปกรณ์ให้ วิทยากรจะแจกเชือกให้ พี่น้องลูกเสือคนละหนึ่งเส้น ก็ให้พวกเราปรึกษาหารือกันว่าเมื่อได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติงาน ส่วนจะทำอะไรนั้นตอนนี้ยังไม่บอก ให้พวกเราคิดว่าเราจะทำงานสำเร็จ ได้ ภายในเวลากี่นาที ในหมู่คิดว่าจะทำเสร็จภายในกี่นาที
ไม่เกินห้านาที
ไม่เกินห้านาทีคนอื่นล่ะครับ คิดว่ามีเชือกอยู่แค่นี้ละแต่ยังไม่บอกว่าจะให้ทำอะไร คิดว่างานที่เราจะทำนี้จะเสร็จภายในกี่นาที
ไม่เกินห้านาทีครับ
ไม่เกินห้านาทีอ่าสรุปว่าเราจะทำเสร็จภายละภายในเวลาไม่เกินห้านาทีนะ โอเคอ่า แจกเชือกไปเลยครับส่งต่อส่งต่อครับหยิบไว้หนึ่งเส้นแล้วส่งต่อ หยิบไว้ให้ตัวเองหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ส่งต่อ กิจกรรมที่เราจะทำต่อไปนี้ คือกิจกรรม ผูกเชือกสัมพันธ์นะครับให้พวกเราต่อเชือก นะครับต่อเชือกให้เป็นเส้นเดียวกัน เข้าใจนะครับต่อเชือกให้เป็นเส้นเดียวกัน อ่าพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ประชุมวางแผนแล้วก็เชิญปฏิบัติเลยครับ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครูจะเริ่มจับเวลานะครับ เริ่ม ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมใช้โยพร้อมกันนะครับ สนุกสนานได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเงียบขรึม พร้อมหรือยัง อ่าดึง อ่าชโยพร้อมกันยัง เอออ่า อ่าพวกเรายืนขึ้นครับยืนขึ้น อ่าเข้าแถวเหมือนเดิมอ่าเชือกมา ส่งเชือกมา
หมู่สีอินทราทิพย์จัดแถว นิ่ง
ตามระเบียบพัก อ่า จากที่เราประมาณการว่าเมื่อกี้เราจะทำงานเสร็จภายใน ไม่เกินกี่นาทีครับ
ห้านาที
ห้านาทีแต่ผลสำเร็จที่เราทำได้เมื่อกี้เวลาที่ครูจับใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีกว่า ให้พวกเราสรุปว่าการที่เราทำงานสำเร็จได้รวดเร็วเนี่ย เป็นเพราะสาเหตุอะไร เร็วกว่าที่เราคาดการเอาไว้เนี่ยเป็นเพราะอะไรมันถึงทำเร็ว ทำงานเสร็จได้เร็วกว่าเดิมกว่าที่เราคาดการเอาไว้เพราะ
สามัคคีครับ
ยกมือครับยกมือแล้วก็ตอบยืนตรงชิดเท้า เวลาเวลาตอบเนี่ยต้องยกชิดเท้าแล้วก็ยกมือ แล้วก็ตอบ นะเข้าใจนะครับ อ้าวลองเอาใครจะตอบก็ชิดเท้าเลยครับ เป็นเพราะอะไรเราถึงทำงานเสร็จเร็วกว่าเวลาที่กำหนด
ความสามัคคีครับ
ความสามัคคีคนอื่นล่ะครับ
ความพร้อมใจครับ
เอ่อความพร้อมใจ มีใครจะตอบอีกไหมครับ ไม่มีนะครับก็ สรุปว่างานที่เราทำได้สำเร็จนั้นทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกัน เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเอง ให้ดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปดู คนอื่นแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นงานก็จะสำเร็จ ได้ด้วยดี อ่า ทั้งหมดอื้อ อ่าหยิบขยายอาวุธครับ
ขยายอาวุธ
วุธ
มัธยาวุธ หมู่ลูกเสือขุนศรีนราธิปขอขอบคุณครับ เรียบอาวุธ ขวาหัน อ่อนอาวุธ